ตอนที่แปดสิบสาม รันเหยียนฉีกยิ้มมองรันอวินเชิงมองข้ามการตำหนิของเขายิ้มก่อนถามว่า ในตระกูลมีความเคลื่อนไหวใดบ้าง รันอวินเซิงเห็นรอยยิ้มเป็นมิตรสนิทสนมของวันเหยียนไหนยังจะตีหน้าเคร่งได้ถอนใจก่อนพูดว่าตอนนี้ในเมืองลือเรื่องเจ้ากันเซ็งแซ่สกุลเหยียนประกาศยกเลิกการแต่งงานพวกผู้อาวุโสกำลังโมโหกันมากต้องมาระบายใส่เจ้าแน่ แต่เจ้าบ้านสกุลหลูเคยชื่นชมเจ้าต่อหน้าทานกำนันจึงกู้หน้าให้สกุลหรันได้บ้าง ดังนั้นสถานการณ์ในตอนนี้นับว่ายังดีอยู่ ขอแค่เจ้าเก็บตัวเงียบเรียบร้อยอยู่ที่อารามอิงเหมยก็ไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้ นิ่งไปพักหนึ่งรันอวินเซิงจึงกล่าวเสียงเข้มอาเหยียนหากเจ้าขาดแคลนเงินทองขอแค่บอกพี่สิบก็พอ อย่าแอบไปหาเงินเองอีก แม้พี่สิบจะมีความสามารถจำกัดแต่ด้านเงินทองไม่ขาดแคลนแน่อย่าได้ดื้อรั้นเข้าใจไหม อือรันเหยียนค่อยๆผงกศีรษะเธอได้แต่รับคำรันอวินเชิงเช่นนี้ก่อน แต่ลับหลังยังต้องเตรียมสะสมเงินทองเผื่อไว้มีหลักประกันมากหน่อยย่อมไม่ผิดแน่นี่เป็นรูปแบบของรันเหยียนเสมอมา รันอวินเชิงพยักหน้าเปลี่ยนเรื่องกล่าวว่าข้าได้ช่วยหาที่พักให้หมอเทวดาอู่แล้วอยู่ที่เรือนแถวตะวันตกของเมืองใกล้เขาชีซานมาก ปกติหากไม่มีธุระหมอจะขึ้นเขาไปเก็บสมุนไพร ขอบคุณพี่สิบรันเหยียนเอ่ย รันอวินเซิงจัดการเช่นนี้ตรงกับความต้องการของอูชิวเหอพอดีและตรงกับความตั้งใจของรันเหยียนด้วยรันอวินเซิงคลุกคลีอยู่ในแวดวงการค้า ไม่ใช่คุณชายลูกผู้ดีทั่วไปเรื่องที่เขาจัดการล้วนรอบคอบด้วยเหตุนี้รันผิงอวีจึงโยนเรื่องให้เขาทำมากมาย กับเส้นทางพ่อค้าที่ถูกกำหนดไว้นี้เขาได้แต่จำใจด้วยไร้ทางเลือกดีที่เขาพอจะไปได้ดีในเรื่องทำการค้า สองพี่น้องคุยกันในป่าไผ่พักหนึ่งรันอวินเซิงค่อยสั่งให้คนลำเลียงสิ่งของที่นำมาเข้าไปในอารามแล้วถือโอกาสมอบเงินห้าร้อยตำลึงเป็นค่ารูปและน้ำมันแก่อาราม เงินห้าร้อยตำลึงดูตามตัวอักษรนั้นไม่มากแต่ดูตามกำลังซื้อในสมัยถังเงินห้าร้อยตำลึงนี้เพียงพอจะบูรณะซ่อมแซมอารามอิงเหมยได้ทั้งหมด ด้วยเหตุนี้ในอารามจึงเห็นรันเหยียนเป็นดุจพระโพธิสัตว์กระทั่งอาหารเย็นก็เพิ่มกับให้สามอย่างแม้จะยังเป็นอาหารเจือดชืดแต่นับว่าประณีตขึ้นมาก หลังรันเหยียนกินข้าวเย็นและอาบน้ำเสร็จก็จุดตะเกียงอ่านตำราแพทย์ที่ระเบียง สิงเหนียงยืนชะเง้อชะแง้อยู่นอกบานประตูไม้ไผ่พักหนึ่งก็หันมาถามรันเหยียน คุณหนูเป็นพยานต้องใช้เวลานานเท่าไรเจ้าคะฟ้ามืดแล้วทำไมยังไม่เห็นเงาคนอีกรออีกเดี๋ยวเถิดเดิมรันเหยียนก็ออกจะกังวลมาถูกสิงเหนียงกระตุ้นเช่นนี้เลยยิ่งกระวนกระวายรีบไล่นางไปทำอย่างอื่น สิงเหนียงท่านไปอุ่นกับข้าวรอเถิด สิงเหนียงรับคำละละลังเดินไปยังห้องครัวนางเพิ่งถึงห้องครัวได้ไม่นานวัลวีก็กลับมา คุณหนูวัลวีหน้าค่อนข้างซีสองตาบวมแดงราวลูกวลนัทสองลูกพุงเข้าเรือนมาก็เกาะเข่ารันเหยียนร้องให้โฮ เลี้ยงร้องให้ด้งไปถึงหูสิงเหนียงงนางจึงออกจากห้องครัวมาถามอย่างตื่นตระหนก เกิดอะไรขึ้นหรือวัลวี คุณหนูวัลวีลุกขึ้นปาดน้ำตาที่ยังไหลไม่หยุดสะอื้นกล่าว ทางที่ว่าการบอกว่าศพหญิงสองศพที่เรียงกระดูกวันนั้นศพหนึ่งคือคุณหนูอินสามศพหนึ่งคือเกอหลันคือบ่าวแต่บ่าวแยกไม่ออกว่าศพไหนคือนาง วัลวีสะอื้นให้แม้แต่สายลมยามค่ำก็ยังโศกสลดตามสิงเหนียงอ่อนไหวง่ายยิ่งอดไม่อยู่น้ำตาพรั่งพรู รันเหยียนหลุบตาถอนใจเบาๆเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยช้าๆพรุ่งนี้ข้าจะเขียนจดหมายให้เจ้านำไปมอบแก่หลิวชื่อสื่อหากเขารับปากถึงเวลานั้นข้าจะแยกแยะเอง รันเหยียนยื่นมือไปตบศีรษะวัลวีเบาๆเอ่ยว่ากินข้าวหรือยัง วัลวีสายหน้าดวงตาหงคู่เปรียวเปี่ยมความแค้นเคืองบ่าวไม่หิวเห็นอินเหวินซูที่หน้าเนื้อใจเสือนั่นแล้วบ่าวก็สะอิดสะเอียนจนกินอะไรไม่ลง อันที่จริงเขารู้นานแล้วว่าสังหารผิดตัว ต่อมากลับบีบให้คุณหนูอินลี่สวมรอยเป็นคุณหนูอินสามซ้ำยังปู่เข็นนางว่าหากเผยรุด จะนำนางไปถ่วงแม่น้ำผิงเจียงจะได้เป็นเพื่อนคุณหนูอินสาม สีหน้าสิงเหนียงกับเสี่ยวหม่านดูตกใจเห็นชัดสิงเหนียงเอ่ยเสียงสั่น เสือร้ายไม่กินลูกตนเห็นดูสภาพภูมิฐานนึกไม่ถึงกลับทำเรื่องโหดร้ายบาปหนักพันนี้ได้ ยังมีเกอหลันอีก เขายอมรับว่าสั่งคนไปฆ่าปิดปากเกอหลันบอกว่าวันนั้นคุณหนูอินสี่นัดเจอคุณหนูของพวกเราที่แม่น้ำผิงเจียง คุณหนูอินสี่ไปหาคุณชายฉินสี่คุณหนูเราอยู่บนฝั่งไม่รู้ไปพบเห็นอินเหวินซูโยนศพทิ้งได้อย่างไรเขาจึงหมายฆ่าคนปิดปากเป็น ขณะวัลวีเอ่ยอย่างตื่นเต้นพลันฮึดเงียบเสียง รันเหยียนเอ่ยต่อเนิบเนิบเกอหลันเพื่อช่วยข้า จึงล่อผู้คุ้มกันของเรือนสกุลอินไปโชคร้ายถูกฆ่าบิดปากเป็นเช่นนี้กระมัง สีหน้าวัลวีเปลี่ยนจากตกใจเป็นโคกเศร้าหลุบตาผงกศีรษะสิงเหนียงเชื่อไม่ลง นางได้เห็นแผนการร้ายมามากมาย แต่น้อยนักจะได้ยินได้เห็นเรื่องน่าตกใจเช่นนี้ บิดาสังหารบุตรีขู่เข็นบังคับบุตรีอีกคนทั้งยังคิดฆ่าบุตรีภรรยาหลวงของสกุลใหญ่อื่นปิดปากหากเขาไม่บ้าก็คงเสียสติ แล้วเรื่องของหานซานเป็นมาเช่นไรเรื่องเล่ามาถึงขั้นนี้แล้วรันเหยียนจึงถามให้รู้ชัดไปเลย วัลวีเล่าว่าในงานเลี้ยงครั้งหนึ่งหานซานเคยรวมกลุ่มกับคุณชายฉินสีและพรรคพวกวิจารณ์เหล่าคุณหนูลับหลัง บอกว่าเขาสังเกตสะโพกยามคุณหนูอินสามเยื้องย่างแล้วกล้าพูดเลยว่านางมิใช่สาวบริสุทธิ์คุณหนูอินสี่สวมรอยเป็นคุณหนูอินสามเดิมใจก็ต้มต้มต่อมต่อมอยู่แล้ว ไม่รู้ได้ยินเรื่องนี้จากปากใครจึงยิ่งลนลานเลยนึกถึงนางเว่ย พูดถึงนางเว่ย นางเที่ยวบอกผู้คนภายนอกว่าตนเป็นลูกกำพร้าของตระกูลผู้ดีตกยากแม้จะอยู่ในวัยกลางคนแล้วแต่ตลอดมาครองตนบริสุทธิ์ไร้ตำหนิ หน้าตางดงามมีเสน่ห์เย้ายวนนับแต่หลิงฮูหยินให้กำเนิดคุณหนูอินสามและคุณหนูอินสี่สุขภาพก็ ไม่ดีนักอินเหวินชูจึงรับนางเป็นอนุพัญญาแต่คุณหนูอินสี่พบว่านางมักไปเจอกับช่วยเหมยที่หอไฉซิ่วบ่อยๆจนสิบรู้ว่าช่วยเหมยเป็นคณิกาขายเสียง เชี่ยวชาญการบรรเลงคงโหวพินลักษณะคล้ายฮาร์ปจึงจงใจพูดต่อหน้านางไว้ว่าตนอยากเรียนคงโหเสียดายผู้รู้คงโหมีน้อยนัก หาอาจารย์ดีๆไม่ได้ นางไว้เพื่อจะได้เจอช่วยเหมยบ่อยๆจึงติดกับแนะนำช่วยเหมยเข้าเรือนมาในฐานะอาจารย์สอนดนตรี จากนั้นคุณหนูอินสี่ก็ถือโอกาสสิบเรื่องของเว่ยเหนียงผ่านทางชาติกำเนิดของช่วยเหมย ที่แท้เรื่องที่เว่ยเหนียงเป็นลูกกำพร้าตระกูลผู้ดีนั้นไม่แปลกปลอมแต่กลับเป็นนักดนตรีในกองงานสังคีตต่อมาลักลอบได้เสียกับบุรุษให้กำเนิดบุตรีคนหนึ่งก็คือช่วยเหมย นักดนตรีนับเป็นชนชั้นต่ำประเภทหนึ่งแม้บ่าวในกองงานสังดีตจะทำงานรับใช้ฮ่องเต้แต่ชนชั้นต่ำก็ยังเป็นชนชั้นต่ำเมื่อออกจากกองงานสังดีตฐานะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นก็จะยิ่งกลายเป็นชนักติดหลังที่ไม่อาจถอน ไม่รู้ว่าเว่ยเหนียงใช้วิธีใดสร้างสถานะราษฎรปกติแก่ตนกอบกับนางมีบุคลิกไม่ธรรมดาทั้งฉางอันระยะทางห่างไกลอยู่ซูโจวย่อมปิดบังได้ เว่ยเหนียงถึงกับปิดบังอินเหวินซูได้ทั้งที่ตนไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ เรื่องนี้ทำให้รันเหยียนประหลาดใจมากไม่รู้ว่าควรจะสะท้อนใจในความไม่รู้ของอินเหวินซูดีหรือสะท้อนใจในวิธีการอันแนบเนียนของเว่ยเหนียงดี อินหวั่นหวั่นใช้สถานะของเว่ยเหนียงข่มขู่ช่วยเหมยให้นางยั่วยวนหานซานแล้ววางยาเขายามคุณชายฉินสี่ชกหานซานประจวบเหมาะเจอตอนที่พิษกำเริบพอดี เดิมไม่ได้อยู่ในแผนการของอินหวั่นหวั่นแต่เรื่องนี้กลับจุดประกายความคิดนางยิ่งจุดประกายความแค้นที่เก็บกดจนบ้าคลั่งในใจนางนานหลายปี ตอนที่แปดสิบสี่ มิน่าเล่าช่วยเหมยจึงใช้วิธีแรงเช่นนั้นฆ่าตัวตายเพื่อปกป้องมารดาจึงจำเป็นต้องเอาตัวเข้าแลก เมื่อจบเรื่องเตรียมถอนตัวกลับพบว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดไม่อาจหวนคืนป่วยเป็นซิฟิลิสเสียโฉมท้องไม่มีพ่อถูกคนอื่นกำจุดอ่อนไว้ อีกอย่างนางอาจมีใจให้หานซานอยู่บ้างมีคนว่าไว้ทางลัดสู่หัวใจสตรีคือช่องคลอดกับหญิงคณิกาขายเสียงที่พยายามรักษาความบริสุทธิ์ในหอนางลมอย่างช่วยเหมยเมื่อนึกดูก็น่าจะใช้ได้ด้วยเช่นกัน ผู้ใดสังหารฝานชุนผู้ใดคิดสังหารเจ้ารันเหยียนถาม ฝานชุนโดนคุณหนูอินสี่กับเว่ยเซี่ยสังหารพูดถึงอินหวันวันวันละวีก็ถอนใจคล้าวๆหลายคราไม่รู้ว่าในใจสงสารเครียดแค้นหรือเสียดาย ฝานชุนเดิมเป็นสาวใช้ของคุณหนูอินสามหลายวันก่อนงานเลี้ยงน้ำชาเว่ยเหนียงบอกว่าคนไม่พอใช้คุณหนูอินสี่จึงส่งฝานชุนไปช่วย บ่ายวันรุ่งขึ้นคุณหนูอินสี่ไปหาเว่ยเหนียงไม่ระวังทำเสื้อเบียดจึงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อที่เรือนของเว่ยเหนียงตอนนั้นเว่ยเชียกับฝานชุนสองคนคอยรับใช้อยู่คุณหนูอินสี่กับเว่ยเชียจึงร่วมมือกันสังหารนาง เรื่องนี้ดูแล้วเป็นการจงใจฆาตกรรมสาเหตุที่ฆาตกรรมฝานชุนแค่นึกก็รู้ได้เดิมฝานชุนเป็นสาวใช้คนสนิทของอินเหมียวเหมียวรู้รายละเอียดทุกอากัปกิริยาของคุณหนู ซึ่งอาจรู้ดียิ่งกว่าอินเหวินชูและหลิงฮูหยินเสียอีกหานซานเพียงเอ่ยประโยคเช่นนั้นประโยคเดียว ก็โดนอินหวันหวันวางแผนสังหารนับประสาอะไรกับฝานชุน ส่วนบ่าววันนั้นในสวนดอกไม้บ่าวได้ยินช่วยเหมยแอบคุยกับสตรีนางหนึ่งวางแผนจะใส่ร้ายคุณชายฉินสี่ จึงโดนคนทุบสลบจากด้านหลัง และได้รู้จากปากเว่ยเชี่ยวว่าวันนั้นคนที่ทุบบ่าวก็คือคุณหนูอินสี่เวลานั้นบ่าวโดนทุบหัวจนมึนงงมองอะไรไม่ชัดเห็นแต่มือที่สวมกำไลหยกบีบคอบ่าวตลอดเวลาวัลวี่หยุดนึกก่อนกล่าวเสริมว่า เว่ยเชี่ยเล่าว่าคนที่แอบคุยกับช่วยเหมยคือนาง รันเหยียนทบทวนความทรงจำถึงเด็กสาวชุดแดงที่ร่าเริงคนนั้นแต่ไม่อาจนำนางกับนวันวันในภายหลังมาจินตนาการร่วมกันได้จริงๆคนหนึ่งบริสุทธิ์ไร้เดียงสาคนหนึ่งบ้าคลั่งสุดโต่งส่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนตั้งแต่คราแรกจนถึงท้ายที่สุดก็คือความรักที่นางมีให้ฉินมู่เซิง แต่ละคนมีความชอบแตกต่างหลากหลายจริงๆรันเหยียนพึมพำเธอมองฉินมู่เซิงตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่เห็นอะไรดีสักอย่าง แต่อินวันวันกลับรักเขาสุดจิตสุดใจแม้ตายก็ไม่แปรเปลี่ยน จุดเริ่มของโศกนาฏกรรมนี้เกิดจากจดหมายของฉินมู่เซิงเขาถูกจางเฟยหลอกให้เขียนจดหมายนัดอินเหมียวเหมียว หลังอินวันวันขโมยอ่านก็ล่อไปยังสถานที่นัดหมายแล้วโชคร้ายโดนจางเย่พรากความบริสุทธิ์ทว่าแต่ต้นจนจบอินวันวันไม่เคยถือโทษโกรธแค้นฉินมู่เซิงเลย สิงเหนียงถอนใจหันไปยังห้องครัวยกกับข้าวที่อุ่นร้อนออกมาวางบนโต๊ะที่ระเบียงแล้วพูดกับวัลวีว่า เหนื่อยมาทั้งวันแล้วมากน้อยก็กินสักหน่อยเถิด วัลวีหยิบตะเกียบอย่างจนใจก่อนพุ้ยข้าวดูแล้วไม่ค่อยอยากอาหาร รันเหยียนหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกจากกองหนังสือด้านข้างนี้เป็นคัมภีร์ที่ทางอารามส่งมาตอนอาหารเย็นรันเหยียนลองพลิกดูไปอย่างนั้น แต่พอเห็นอักษรด้านในแล้วสมองก็พลันพองโตราวโดเธอรู้จักอักษรทุกตัวแต่พอพวกมันมาอยู่รวมกันเธอกลับไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร รันเหยียนส่องไฟดูอยู่พักหนึ่งก่อนกุมหน้าผากถอนใจทิ้งหนังสือลุกขึ้นกลับห้องไปพักผ่อนถึงอย่างไรการมาฝึกตนที่อารามอิงเหมยก็เป็นแค่การแสดงให้คนนอกดู จะอ่านคัมภีร์ธรรมะเข้าใจหรือไม่จึงไม่ใช่เรื่องใหญ่ วัลวีพุยข้าวมองสิงเหนียงด้วยแววตากังขาคุณหนูเป็นอะไรไป อาจจะพอได้ฟังเรื่องน่าสถานใจมากมายเช่นนี้อาจไม่สบายใจสิงเหนียงตอบขณะเอื้อมมือไปเก็บหนังสือให้เรียบร้อย วัลวีพยักหน้าไล้ข้าวเข้าปากต่อสิงเหนียงค้อนพลางกล่าว ไหนว่าไม่หิวข้าวว่าข้าวที่เก็บไว้ให้พวกนี้คงไม่พอเจ้ากินด้วยซ้ำ วัลวีทำแก้มบ่องพูดอู้อี้ว่าเมื่อครู่คับข้องใจไปหมด พอได้พูดระบายก็ดีขึ้นเรื่องพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้ามาก ทำไมข้าต้องใส่ใจ ดูทำท่าเหลาะแหละเข้าสิงเหนียงยื่นนิ้วไปจิ้มศีรษะนางใครกันที่รับประกันว่าจะทำตาให้ละเอียดยิ่งกว่าเข็ม วันละวิกลอกตาใจกว่าเป็นคนละเอียดต้องอ่อนไหวช่างละเตือนใจใบไม้ร่วงใบหนึ่งก็ต้องเคล้าใจเป็นเวลานานหรือใจคิดเช่นนี้แต่ก็รู้ว่าหากเถียงสิงเหนียงเรื่องคงยาวแน่จึงเงียบก้มหน้าก้มตาพุ้ยข้าวเข้าปาก สิงเหนียงนั่งดูวลวิกินข้าวอย่างไร้มารยาทที่ระเบียงขอบตาแดงระเรื่อ เกอหลันเป็นเด็กที่ชวนให้คนนึกรักใคร่เอ็นดูนักแต่เด็กก็รู้ความถึงเพียงนั้นเป็นห่วงแทนคุณหนูทุกอย่างคนก็ซื่อตรงกิริยาท่าทางดีความรู้ดีเฮ้อหวังว่าจะจำแนกศพนางได้จะได้นำไปฝังให้ดี ชาติหน้านางจะได้ไปเกิดในครอบครัวที่ดี วันละวิเอาแต่ก้มหน้ากำตากินข้าวเสี่ยวหม่านก็นึกรู้ได้รำไรว่าเรื่องนี้เป็นความเจ็บปวดใจของทุกคนจึงไม่สอดคำชั่วพริบตาไม่มีใครตอบอะไร สิงเหนียงก็คล้ายไม่ติดใจพึมพำว่าเด็กดีเช่นนางต้องได้ไปเกิดในชาติภพที่ดีแน่นอน ดีที่คุณหนูปล่อยวางได้แล้วหากนางรู้ต้องยินดีแน่ สิงเหนียงสะอื้นเช็ดน้ำตา วันละวิคอหอยตีบกลิ่นข้าวลงไปอย่างดุดันโวยวายว่าท่านจงใจทำให้ข้ากลุ้มตอนกินเพื่อจะประหยัดข้าวคำนี้แน่ๆพูดเสร็จก็กินส่งเดสต่ออีกหลายคำก่อนยื่นมือไปเก็บเสี่ยวหม่านก็มาช่วยเก็บด้วยสองคนร่วมมือช่วยกันเก็บระเบียงจนสะอาดอย่างรวดเร็ว อารามอิ่งเหมยยากจนยิ่งพอฟ้ามืดนอกจากเหลือตะเกียงน้ำมันริบหรี่สองดวงที่วิหารด้านหน้าไว้บูชาพระโพธิสัตว์ที่อื่นล้วนปราศจากแสงส่องสว่าง ในป่าเขามียุงเยอะรันเหยียนเลยไม่อยากอยู่ข้างนอกขึ้นเตียงพักผ่อนแต่หัวค่ำเวลายังเร็วไปเธอจึงไม่ค่อยง่วงนอนคิดว่าควรจัดการกับโฉนดหลายใบในมืออย่างไร คดีนี้แต่ต้นจนจบเว่ยเหนียงไม่ได้ฆ่าคนพิจารณาอย่างรอบคอบก็เป็นผู้เสียหายคนหนึ่ง โทษที่จะได้รับมีเพียงปกปิดฐานะชนชั้นต่ำแต่งงานเข้าตระกูลใหญ่ตามกฎหมายถังผู้ที่มีชนชั้นห่างกันสองขั้นแต่งงานเป็นสามีภรรยาต้องโทษในประเทศแต่งเป็นอนุพันยาต้องโทษโบยนับจากสองปีก่อนถึงตอนนี้คดีนี้มีคนตายทั้งสิ้นหกคน อินเหมียวเหมียวเกอหลันผ่านชุนหานซานจางเฟยอินหวันหวัน ถือเป็นคดีใหญ่ต้องส่งให้กรมอาญาพิจารณาหลิวซื่อสื่อก็ยากจะตัดสินสถานเบามิหนำซ้ำการตัดสินอย่างน้อยก็ต้องรอกรมอาญาตอบกลับมาก่อนไปมาอย่างต่ำก็สามเดือนนานหน่อยก็ปีครึ่งปี ช่วงเวลานี้เธอจะเอาหน้าร้านสองร้านที่ตลาดตะวันออกนั้นไปใช้ประโยชน์เองได้ไหม รันเหยียนครุ่นคิดขณะเดียวกันก็รู้สึกได้รำไรว่าตอนเว่ยเหนียงยัดของมาให้เธอในวันนั้นก็ได้ตัดสินใจจะตายแล้ว รันเหยียนนึกเพลินไปจนเริ่มสลึมสลือแต่จู่ๆมีเสียงพิณแผ่วพลิ้วดังมาต่อเนื่อง เธอพลันนึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานรับปากซูฝูว่าจะโยนร่มเข้าไปในป่า จึงรีบลุกไปมุมผนังคันหาในหีบตอนเช้าเธอถามสิงเหนียงแล้วได้คำตอบว่าร่มถูกเก็บอยู่ในนี้ รันเหยียนค้นอยู่ครู่หนึ่งมีอาก็สัมผัสโดนด้ามร่มที่เย็นเล็กน้อยจึงหยิบออกมาแล้วหันไปคว้าเสื้อแพรบนฉากบังลมมาคลุมก่อนกอดร่มกระดาษเคลือบน้ำมันผิวเรียบคันนั้นออกจากเรือน แสงจันนวลกระจ่างตาทันทีที่รันเหยียนก้าวออกจากประตูก็ได้ยินเสียงพิณชัดขึ้นแต่ยังคงแผ่วเบาไม่รู้กำลังดีดเพลงอะไรสงบงดงามราวธารน้อยรินไหลกลางพงไพรลึก รันเหยียนกอดร่มหยุดเท้าริมสวนผลไม้นิ่งฟังครู่หนึ่ง จน เสียงพิณเข้าสู่ช่วงท้ายเพลงเธอจึงโยนร่มเข้าไปในป่าร่มถูกโยนเข้าไปในสวนผลไม้กระทบกิ่งไม้ดังสวบสาบกระทั่งเงียบเสียงรันเหยียนไม่ได้ยินเสียงร่มตกพื้นจึงนึกแปลกใจคาดคะเนไม่ถูก จนอดชะโงกมองไม่ได้ บนต้นไม้ใกล้ๆเกิดเสียงดังพึบร่มกระดาษเคลือบน้ำมันผิวเรียบถูกกางออกผลไม้บนต้นร่วงกราวราวฝนตกกระทบพื้น ผิวร่มสีเรียบเคลื่อนออกเผยดวงหน้าราวเทพยดาดวงหนึ่งในความสลัวรางเขาพิงบนต้นไม้อย่างสบายอารมณ์สวมชุดขาวปล่อยผมสยายทำให้ความเย็นชาทั่วร่างจางไปสองส่วน ข้ายังนึกอยู่ว่าคนเย็นชาอย่างท่านกลับมีฝีมือพิณเลิศล้ำที่แท้พิณนั่นท่านไม่ได้เป็นคนดีดรันเหยียนกล่าวช้าๆซูฝูไม่ตอบแต่ใช้มือชักด้ามร่มเบาๆเสียงใสกังวานของคมกระบี่ที่ถูกเสียดสีดังมาแสงจันทร์สะท้อนประกายขาวราวหิมะ ที่แท้เมื่อชักด้ามร่มออกเป็นกระบี่ยาวสองเชี่ยกว่าประกายเป็นเบียบไหววูบบนใบหน้างามล้ำของซูฝูส่องดวงตาสีน้ำเงินเข้มลึกล้ำชั่วพริบตาบรรยากาศทั่วร่างกับกระบี่ในมือเขารวมกันเป็นหนึ่งคล้ายพร้อมปลิดชีพคนได้ทุกเมื่อ รันเหยียนในใจตื่นกลัวเธอไม่เคยลืมเรื่องที่ซูผู้เคยพิจารณาว่าจะฆ่าเธอดีไหม ช่วยข้าเรื่องหนึ่งซูฝูลงจากต้นไม้อย่างแผ่วเบาแล้วเก็บกระบี่กลับไปในด้ามร่ม ดวงตาสงบนิ่งของรันเหยียนจ้องมองเขาข้าปฏิเสธได้หรือไม่ ย่อมได้ซูฝูใช้ร่มยันร่างเสมือนไทนันกระบี่ท่อนแขนกำยำราวภูเขาอันมั่นคงริมฝีปากบางเฉียบเผอ แต่หวังว่าท่านจะคิดดูให้ถ้วนที รันเหยียนเม้มปากน้อยๆในคำพูดเขาแฝงแววคุกคามอยู่กี่ส่วนกัน สายลมราชโชยแผ่วทั้งสองนิ่งเผชิญหน้ากันรันเหยียนไม่ชอบการขู่เข็นคุกคามเช่นนี้ที่สุดบางครั้งเธอยอมก้มหัวได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เช่นนั้นต้องดูว่าเป็นเรื่องใดหากข้าไม่ยินดีต่อให้ท่านฆ่าข้าก็ไร้ประโยชน์ พิสูจน์ศพซูฝูตอบตามตรง รันเหยียนเลิกคิ้วมองเขาแวบหนึ่งใจนึกทำไมนักฆ่าเปลี่ยนมาทำคดีแล้วแต่ปากพูดว่า ตอนนี้ดึกมากแล้วหากแสงไม่พอ ต่อให้พิสูจน์ศพก็อาจหลงตาได้ ซูฟูพยักหน้าแล้วถามว่าท่านยังต้องเตรียมอะไรอีกบ้าง รันเหยียนอ้าปากจะพูดแต่ไม่พูดเธอตอบตกลงแล้วหรือ ซูฟูคล้ายอ่านความคิดเธอทะลุปรุโปร่ง ข้ารู้ว่าท่านต้องตกลงเหมือนกับที่ข้าไม่เคยปฏิเสธการฆ่าคน อีกอย่างข้าก็ไม่ได้ให้ท่านทำเรื่องนี้เปล่าๆเสร็จเรื่องแล้วจะมีค่าตอบแทนให้ ข้าเลือกค่าตอบแทนเองได้หรือไม่รันเหยียนยิ้มน้อยๆในดวงตาคล้ายสนใจหลายส่วน ซูฟูเห็นเธอไม่รังเกียจรังงอนอีกจึงตอบว่าขอแค่ข้าทำได้ รันเหยียนพยักหน้าพอใจพิจารณาเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าคราหนึ่งแล้วเอ่ยประหนึ่งหากไม่ทำให้คนตระหนกก็ไม่ยอมเลิกรา ให้ข้าดูตัวท่านขณะไม่สวมเสื้อผ้าสักครั้ง ใบหน้าราวน้ำแข็งของซูฟูพลันปริแตกสีหน้างวยงงราวตนหูฝาดไปเสียงก็คลายความเย็นชาลงกล่าวตะกุกตะกัก ท่าน ท่านว่าอะไรนะ ข้าน่าไม่มีความชอบอื่นใด แต่เห็นร่างกายมนุษย์ที่พิเศษที่ไรเป็นต้องอยากดูให้เต็มตา ถ้าเห็นร่างกายมนุษย์ที่ผิดแผกหรือ คนที่มีวิธีคิดประหลาดต่างจากชาวบ้านก็ยิ่งอยากผ่ามาวิเคราะห์ดูในร่างกายมนุษย์เพศชายทั้งหมดที่ข้าเคยเห็นมาท่านนับว่าเป็นประเภทที่สมบูรณ์แบบ วันเหยียนเอ่ยความคิดตนโดยไม่ปิดบัง ซูฟูจ้องรันเหยียนอย่างแปลกใจอดตะลึงความชอบของเธอไม่ได้รวมถึงที่เธอพูดว่าในร่างกายมนุษย์เพศชายทั้งหมดที่เธอเคยเห็นมาทั้งหมดที่ว่านี้ที่แห่มีมากน้อยเพียงไร รันเหยียนเชิดหน้าขี้น้อยๆขอเรียกร้องที่เธอเสนอนี้ค่อนข้างส่อในหยอกล้อแต่ความจริงนับจากชาติก่อนถึงชาตินี้ ซูฟูเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวที่สมบูรณ์แบบจนเธอเกิดความคิดเช่นนี้ ตอนที่แปดสิบห้า ซูฟูถูกรันเหยียนมองตรงๆจนขัดเขินเล็กน้อยโชคดีที่เขามีจิตใจแน่วแน่ตลอดมาชั่วพริบตาก็กลับเป็นเยือกเย็นแต่ข้อเรียกร้องของรันเหยียนนี้เขาไม่รู้จริงๆว่าจะตอบอย่างไร หากรับปากต่อไปต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมดให้นางดูจริงหรือ ขณะนิ่งเงียบไปพักใหญ่รันเหยียนคิดว่าเขาถอดใจแล้วกลับได้ยินเสียงเย็นเยือกกล่าวว่า ได้ รันเหยียนมองเขาอย่างประหลาดใจเธอไม่เข้าใจซูฝู แต่รู้สึกได้ว่าเขาเป็นบุรุษที่ทะนงตัวสามารถทำให้เขารับปากเรื่องนี้เช่นนั้นศพที่จะให้ไปชันสูตรคงตึงมือยิ่ง ข้าอยากขอคำแนะนำสักเรื่องไม่รู้คุณชายซูจะไขความกระจ่างให้ข้าได้ไหมรันเหยียนพลันนึกถึงเรื่องหนึ่ง ซูฟูขมวดคิ้วเล็กน้อยเรื่องอันใด รันเหยียนยังจำเหตุการณ์ตอนหลบผลที่ตลาดตะวันออกได้ ในเมื่อคุณชายซูเป็นว่าที่สามีของคุณนุสกุลหนึ่งแต่เปลือยกายต่อหน้าข้าเช่นนี้คงไม่มีเรื่องยุ่งยากเกิดกับข้ากระมัง ซูฟูถามกลับอย่างเย็นชาว่าวันนั้นบ่าวรับใช้บอกว่าหมอยาซูเป็นว่าที่สามีที่คุณหนูใหญ่บ้านเราต้องตา เช่นนี้ใช่หรือไม่ รันเหยียนสะดุดใจทันทีความหมายชัดเจนเช่นนี้กลับถูกวลีว่าที่สามีเบี่ยงเบนคุณหนูใหญ่บ้านเขาต้องตาแล้วอย่างไรหากคุณหนูทั่วชูโจวต้องตาเขาหรือว่าเขาต้องรับผิดชอบทั้งหมด ข้าจะไปเอาอุปกรณ์รันเหยียนตอบตัดบทหันกายกลับไปเรือน แม้ตอนที่เธอยื่นเงื่อนไขก็เป็นล้อเล่นเสียมาก แต่ในเมื่ออีกฝ่ายตกลงรันเหยียนก็ไม่อาจผิดคำพูดยังไม่ต้องบอกว่าเธอทำเรื่องเช่นนี้ไม่ได้ต่อให้คิดเล่นลูกไม้ก็ไม่อาจเล่นต่อหน้าคนอันตรายเช่นซูฝู สิ่งที่เธอทำได้มีเพียงเพิ่มผลประโยชน์ให้ตนเองที่ไม่ยั่วโมโหจนเหลืออด รันเหยียนกลับไปห้องนอนรีบหาเสื้อผ้าแขนแคบแบบเรียบๆมาใส่รวบผมยกสูงเป็นหางมาหยิบหีบอุปกรณ์แล้วกลับไปข้างสวนผลไม้ มีค่าซูฝูยังเร็วกว่าเธออีกไม่รู้ว่าสวมเสื้อคอกลมแขนแคบสีดำทับไว้ด้านนอกอีกตัวแต่เมื่อไรคลุมหน้าด้วยผ้าสีดำเผยให้เห็นเพียงดวงตาเย็นเยียบ ยามเขามองผู้คนก็เหมือนเสือดาวที่สงบนิ่งรอล่าเหยื่อไม่เหมือนกับท่าทางเย็นชาเล็กน้อยสบายๆเมื่อครู่อย่างสิ้นเชิง ซูผู้พยักหน้าให้เธอล่วงเกินแล้วขณะเดียวกับที่เสียงเย็นชา ดังมามือก็โอบเอวรันเหยียนไว้ยันเท้าคราหนึ่งแล้วโผล่ออกไป ราวเหยี่ยว รันเหยียนได้ยินเสียงลมหวิดหวิวข้างหูทิวทัศน์ทั้งสองข้างพร่ามัวและถอยหลังไปรวดเร็วขึ้นขึ้นลงลงสิบกว่าครั้งสภาพแวดล้อมรอบด้านก็ไม่เหมือนเดิมแล้วบนพื้นราบต้นไม้น้อยยิ่ง ทุกที่ที่เห็นเป็นทุ่งหญ้าสูงระดับเอวบางครั้งก็มีเนินดินสภาพแวดล้อมเช่นนี้ทำให้รันเหยียนรู้สึกเครียด อดคิดทบทวนไม่ได้ว่าเหตุใดตนเองทำเรื่องวู่วามเช่นนี้หากชันสูตรศพเสร็จ ซูฟันเกิดคิดฆ่าฟันสังหารคนปิดปากที่นี่ทิ้งศพไว้ในป่าเล่า ใช้เวลาเดินทางจิบชาครึ่งถ้วยรันเหยียนเห็นแสงไฟอยู่ไม่ไกลนักแสงไฟค่อนข้างแน่นขนาดสว่างดั่งกลางวันและในทุ่งโล่งนั้นเห็นชัดว่าไม่มีหมู่บ้านเรือกสวนไร่นา ขณะยังอยู่ห่างจากกองเพลิงร้อยกว่าจ้างซูฝูหยุดเท้าวางรันเหยียนลงล้วงหมวกคลุมหน้าออกมาให้เธอใส่ไว้อีกเดี๋ยวท่านไม่ต้องพูดเพียงชันสูตรศพตามคำสั่งข้าชันสูตรเสร็จเขียนบนกระดาษที่พวกเขาเตรียมไว้ก็พอหากเปลี่ยนลายมือตนเองได้ยิ่งดีที่สุด รันเหยียนใส่หมวกคลุมหน้ารู้สึกตื่นเต้นสุดขีดปกติเธอชันสูตรศพธรรมดาในที่เกิดเหตุผ่าศพเกินกว่าครึ่งเพื่อชันสูตรเชิงลึกลึกอย่างละเอียดก็ทำบนโต๊ะผ่าตัดไม่ก็ในห้องทดลองพยาธิวิทยา บางครั้งเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องชันสูตรศพในสถานที่ที่มีเงื่อนไขยากลำบากแต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีประสบการณ์ชันสูตรที่ลึกลับเช่นนี้ เหมือนพวกจอมโจรคุณธรรมชุมนุมกันตอนกลางคืนหมวกคลุมหน้าที่ชูฝูเตรียมให้ปิดคลุมทั้งศีรษะเพียงเผยดวงตาสองข้าง ด้านหลังมีผ้าผืนกว้างห้อยลงถึงเอวคลุมด้านหลังไว้ปิดเส้นผมได้พอดี หลังเตรียมพร้อมซูฝูช่วยรันเหยียนหิ้วหีบนำทางด้านหน้าพารันเหยียนไปทางกองไฟ เมื่อเหลือระยะห่างประมาณสิบกว่าจ้างรันเหยียนจึงเห็นสภาพข้างกองไฟชัดเจนคนชุดดำสี่คนนั่งข้างกองไฟแต่งตัวคล้ายซูฝูมาก เพียงแต่รูปร่างต่างกันเล็กน้อยด้านข้างคนทั้งสี่มีโลงคอพอดำวางอยู่ด้านหน้าโลงศพตั้งโต๊ะตัวหนึ่งด้านบนวางธูปเทียนยังมีกระดาษเปล่าแผ่นหนึ่งที่สองปลายถูกที่ทับกระดาษสองอันทับไว้ ปลายด้านหนึ่งมีพู่กันวางไว้บนจานฝนหมึกสี่คนนั้นดูจะรู้ว่าพวกเขามาถึงแล้วขณะยังอยู่ห่างไม่ถึงสองจ้างก็พากันลุกขึ้นประสานมือคารวะซูฝู คือคนผู้นี้หรือบุรุษเสียงแหบห้าวสังเกตวันเหยียนรอบหนึ่งก่อนถาม รันเหยียนรูปร่างเล็กใส่ชุดดอกลมแขนเสื้อแคบอู่จ้วมากมายคือบุรุษรูปร่างเล็กหน้าตาอัปลักษณ์หลายคนจึงไม่สงสัยเพศของรันเหยียน ใช่เริ่มชันสูตรเถิดซูฝูกล่าว สามในลี่คนหันหน้าไปมองคนชุดดำรูปร่างคล้ายซูผูคนผู้นั้นประเมินรันเหยียนอย่างเย็นชาคราหนึ่งพยักหน้าน้อยๆอีกสามคนรีบเดินไปปิดฝาโลงศพออก รันเหยียนได้รับคำสั่งจากซูฝูจึงก้าวไปที่โลงศพสิ่งแรกที่เธอเห็นไม่ใช่คอพอแต่เป็นโลงศพไม้หนาน้ำมู่อย่างดีทั้งตัวโลงและฝาทำด้วยไม้ชื้นเดียวไม่มีรอยต่อเลยคิดว่าพื้นโลงศพก็คงเป็นเช่นนี้ ไม่รู้ใครที่ด้านหลังดีดนิ้วเสียงพุ่มไม้ใบหญ้ารอบด้านดังขึ้นมีคนชุดดำปิดหน้าสิบกว่าคนวิ่งมา ยังคงเป็นบุรุษเสียงแหบห้าวกล่าวจุดคบเพลิงให้แสงสว่าง ขอรับ สิบกว่าคนรับคำพร้อมเพรียงแล้วนำคบเพลิงในมือไปจุดที่กองไฟจากนั้นไปยืนข้างโลงศพคบเพลิงคุโชนสิบกว่าอันส่องแสงให้สถานที่สว่างเหมือนกลางวัน แม้จะมีแสงเงามากวนใจแต่ยังพอชันสูตรศพได้ ผลการชันสูตรยิ่งละเอียดยิ่งดีที่สำคัญคือชันสูตรว่านางตั้งครรภ์หรือไม่ และสาเหตุการตายสู้ฝูกล่าว รันเหยียนเหลือบมองกระดาษขาวบนโต๊ะยิ่งละเอียดยิ่งดีละก็อย่าว่าแต่กระดาษหนึ่งแผ่นเลยต่อให้มีอีกสิบแผ่นก็ไม่พอ ผู้ที่เป็นหัวหน้าสังเกตอย่างละเอียดมีความรู้สึกไวอย่างยิ่งพอเห็นสายตาของรันเหยียนก็กระซิบกับคนชุดดำข้างกายทันที เพียงไม่นานก็มีกระดาษมาเพิ่มอีกปีกหนา รันเหยียนลอบตื่นตระหนกรีบตีหน้าตายข่มความรู้สึกยิ่งเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้คนผู้นั้นดูสิ่งใดออก ผิวหนังกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่ออ่อนของโครงกระดูกในโลงสลายไปหมดทั้งยังผุกร่อนเล็กน้อยคนผู้นี้อย่างน้อยถูกฝังมาสิบกว่าปีแล้วนอกจากนั้นด้านในโลงศพสะอาดหมดจดทั้งยังมีกลิ่นหอมจางๆของไม้ เห็นได้ว่าเพื่อจะบรรจุศพนี้ถึงสั่งทำพิเศษขึ้นโดยเฉพาะ กระดูกเชิงกรานของศพต่ำและกว้างเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้หญิงทว่าเนื่องจากฝังมานานเกินไปซ้ำยังปรากฏรอยผุกร่อนเล็กน้อย แทบบ่งบอกเลยว่ายากจะหาข้อมูลมีประโยชน์มากกว่านี้ได้ รันเหยียนตรวจโครงกระดูกทั้งร่างก่อนเห็นเท้าซ้ายของหญิงผู้นี้ขาดนิ้วไปหนึ่งนิ้วนอกจากนั้นส่วนอื่นๆยังสมบูรณ์